สวัสดีครับ สวัสดีจากรัชโยธินนะครับ ผมแก้มเจมส์ runner นะครับ วันนี้ผมมารับแท็กนะครับ รับแท็กก็คือ เบอร์วิ่งกับเสื้อวิ่งนะครับ ที่จะแข่งวิ่งวันพรุ่งนี้นะครับ ที่กรมประมง ข้างๆมหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับพรุ่งนี้เป็นการงานวิ่งของ Run for Fisheries นะครับ ที่ม.เกษตรนะครับผมจัดโดยกรมประมงนะครับ ก็ Race นี้นะครับ จะแข่ง จะปล่อยตัวอยู่ที่6โมงเช้านะครับ แต่ทางผู้จัดเนี่ยได้ ลงในเพจนะครับ Run for Fisheries เนี่ย บอกกับ เพื่อนๆนักวิ่งที่จะมาแข่งวิ่งในรายการนี้นะครับ ก็ให้ไปรวมตัวกันที่หน้ากรมประมงนะครับ เวลาตี 5ตรงนะครับ ซึ่งผมก็จะต้องตื่นแต่เช้ามืดเลยนะครับ เพื่อที่จะ เตรียมตัวนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 25 นะครับ พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 26 ผมลง 10K นะครับ ก็ 10K ที่ผมจะลงนะครับ ผมก็คาดหวังไว้ว่าจะทำเวลาได้ดีนะครับ อาจจะขอให้เวลามันอยู่ที่ 50 หรือ sub 50 ก็คือ 49 นาทีนะครับ เพราะตอนที่ผมซ้อมนะครับ Tempo 10K เนี่ย ผมวิ่งเร็วสุดอยู่ที่ 49 นาทีนะครับเพื่อนๆ ซึ่ง ผมบอกได้เลยนะครับว่า โอ้โหแบบ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่วิ่งได้ 5 ต่ำกว่า 50 นาทีนะครับ นั่นก็คือ 49 นาที ผมจำวินาทีไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ นั่งอยู่ที่หน้าร้านกาแฟ Starbucks นะครับ ตรงรัชโยธินก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ วันนี้มารับแพ็คด้วยนะครับ มารับเสื้อมารับเบอร์แข่งนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้พักผ่อนไปในตัวด้วย ก็คือเดี๋ยวผมจะ อาจจะ มาทำธุระแถวนี้หรือไม่ก็หาหนังดูสักเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วพรุ่งนี้ผมก็จะเตรียมตัวแข่งใน race นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวัน rest day ครับ คือวันนี้วันพักผ่อนครับเพื่อนๆนะครับ อยากจะบอกว่า ขอให้มีความสุขกับช่วงเวลาดีๆกับครอบครัวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นปลายเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ อีกเดือนหน้าเดือนธันวาอีกเดือนหนึ่ง2เดือนก็เข้าปีใหม่แล้วครับ ผมมองว่า ขอให้ช่วงเวลานี้ครับที่เป็นช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงเวลาใกล้ๆปีใหม่ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับ ครอบครัวของทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้มีวันเวลาดีๆกับคนที่คุณรักนะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใน race ครับผม ไปแล้วนะครับ เจอกัน สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดียามเช้า จากหลักสี่นะครับ ผมแก้มเจมส์ runner นะครับ วันนี้ผมมี race ที่จะต้องแข่งขันนะครับ เป็นการแข่งขันที่ มหาลัย <laughs> เกษตรบางเขนนะครับ Run for Fisheries 2023 นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ตี 3:32 นาทีนะครับ ผมตื่นมาตั้งแต่ตี 2ละ นะครับ เดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวนะครับ ออกเดินทางเพราะว่าส่วนตัวอย่างที่ผมบอกครับ ไม่มีรถไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีรถยนต์ ก็ต้องเดินทางเผื่อไว้ครับ เผื่อไปรอรถด้วยอะไรด้วยนี่แต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กระเป๋าเต็มตัวแล้วนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผม ขอตัวก่อนนะครับ ขอเดินทางจากบ้านก่อนนะครับ แล้วไปเจอกันที่เกษตรนะครับมอเกษตรบางเขนได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดียามเช้านะครับ ยามเช้ามืดที่เกษตรมหาลัยเกษตรบางเขนนะครับ วันนี้ผมมาลงแข่งที่ รายการ Run for Fisheries นะครับ ตามกำหนดการเนี่ย ทางกรมประมงเขาจะเปิดให้นักวิ่งอะครับ เข้าไปในพื้นที่งานได้ก็ตอนประมาณตี 5นะครับ ปล่อยตัวตอน6 โมงเช้า แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับเพื่อนๆ ถ้าผมมีมอไซค์ นะครับ ถ้าผมมีมอไซค์ผมมีรถเก๋ง ผมสามารถที่จะขับรถมาได้จากบ้านผมที่หลักสี่เนี่ย ที่นี่ถือว่าใกล้มากนะครับ มันประมาณ 5 โลก็ ขับรถประมาณ 10-20 นาทีมันก็ถึงละ แต่ตามภาษาคนไม่มีรถครับ มันก็ต้องเผื่อเวลา นะฮะ เดินออกจากบ้านมาก็โลนึงครับ นะฮะ เดินออกมาจากบ้านก็โลนึงละ นะครับ มันก็ต้องเผื่อตัวเองเยอะๆครับ เพราะว่าเผื่อรอรถแท็กซี่ด้วยอะไรด้วย เพิ่งลงจากแท็กซี่มาเมื่อกี้นะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมของ นี่นะครับ บรรยากาศโดยรวมของมอเกษตรบางเขนตอนตี 4นะครับตี 4กว่าๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ งานวิ่งที่นี่ก็จัดเยอะนะครับ ในมอเกษตรจัดเยอะนะฮะ มีทั้ง KU Run นี่นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ KU Run นะครับ วิ่งลั่นทุ่ง 10 ธันวา 66อาจัดอีกแล้ว อันนี้ เป็นของมหาลัยนะครับเนี่ยเป็นวิทยาเขตศรีราชา สกลนคร กำแพงแสน เห็นไหมฮะ อันนี้ก็น่าสนใจ นะครับ แต่ทีนี้ของผมเนี่ย นะครับ ก็ คงต้องเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ตอนนี้ก็สถานที่ก็คงจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ไม่เคยมาเกษตรในเวลาเช้ามืดอย่างนี้ นะครับ ไป ดูกันนะครับว่าวันนี้ใน race นี้มีอะไรหรือเปล่า แต่ก็ถือว่าเงียบๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอเดินเข้าไปใน race ก่อนนะ ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า ไปกันเลย เห็นแสงไฟแห่งความรำไรแห่งความหวังไหมฮะ อย่างน้อยก็มาถูกงาน อันนี้ก็คงจะจัดงานกันอยู่มาแล้วครับ เนี่ยเตรียมถ้วยกันอยู่ เราน่าจะเป็นคนแรกๆที่มาก่อนเวลานะครับวันนี้ก็จัดงานกันอยู่ผมก็ยังไม่กล้าเข้าไปนะครับ มันประมาณ 4:30 นะครับมันคงยังไม่มีใครมานะฮะ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน มา warm มันน่าจะสักชั่วโมงหนึ่งอะครับก็ต้อง warm นะฮะไม่อย่างนั้นเจ็บแน่นอน คนวิ่งยังต้อง warm GoPro ก็ต้อง warm ครับ
แบบว่าให้วิ่งปล่อยตัวกันแบบ
เอาเลยครับ
slow นิดนึงนะคะทุกท่านระวังแบบว่าระวังชนกันวิ่งดูกันด้วยนะคะแล้วก็คอยสังเกตเพื่อนๆข้างๆเราด้วยเผื่อ
นาทีกว่าๆฮะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าเพื่อนของเราบางทีเนี่ยมีอาการผิดปกติหรือแปลกๆอะไรอย่างนี้สามารถแจ้งนะคะเจ้าหน้าที่ประจำจุดซึ่งเราก็จะมีหน่วยพยาบาลประจำจุดอยู่เหมือนกันแล้วก็แนะนำว่าอาจจะหยุดวิ่งก่อนบอกเพื่อนว่าหยุดวิ่งพักก่อนเดี๋ยวบอกหน่วยพยาบาลให้
อืม ครับ อ่าฮะ ครับ ได้เลยนะครับผม
ตอนนี้เหลือเวลาเท่าไหร่คะพี่บอล
ไม่ถึงนาทีแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยตัวกันแล้วนะคะตอนนี้ เหลือเวลาอีกไม่ถึง1 นาทีเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังกันแล้วจาก10 วิเลยแล้วกันเนอะพี่เบาเนอะ
ได้เลย10 วิได้เลยนะครับ
โอเค เดี๋ยวผู้บริหารพร้อมนะคะพอเราเริ่มนับ
จะไปแล้วครับ
ถอยหลังจาก10 จนถึง1แล้วก็0ผู้บริหารสามารถกดแต่ลงได้เลยนะคะ
ครับ
นักวิ่งเตรียมพร้อมนะคะหรือวิ่งตาม
น่าตื่นเต้นมากๆครับน่าตื่นเต้นมาก
pacer ก็ได้
ใช่ แต่ว่าแก๊งที่อยู่ข้างหน้านี้บอกว่าพุ่งปรี๊ดแน่นอน
พุ่งปรี๊ดแน่นอนนะคะขาแรงของเรานะคะวันนี้ pacer มีทั้ง60 นาที70 นาทีนะคะแล้วก็90 นาทีมี80 นาทีด้วย
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
นะคะวิ่งตามพี่ๆจากลูกเบิกเราได้เลยอ่ะ
ครับผม พร้อมแล้วนะ
นับถอยหลังเลยค่ะ
ครับ
10
10 9 8 7
9 8 7
6 5 4 3 2 1
วิ่งไปตามเกมของเราครับ ขอให้เป็น race ที่ดีครับวันนี้ ค่อยๆเก็บไปครับ วิ่งตามแผนเราไปเลย ไป ขาแรงไปทางปูนแล้วครับ โคตรเร็วเลยขอบอก ตามไม่ทันครับ ข้อดีของการไม่อยู่แถวหน้าคือ ไม่ออกตัวแรงครับคราวที่แล้วออกตัวแรงโคตรเหนื่อย ไปตามแผนครับ รูทโคตรสวยเลย อย่าให้รูทวิ่งเป็นแบบนี้ครับแสงสว่างเต็มๆอย่างเงี้ยผมชอบ กิโลแล้วครับ สวัสดีครับ อากาศดีนะครับพี่ พี่ชื่ออะไรครับผมชื่อเจมส์ครับ
อำนวยครับ
ครับ ขอให้มีความสุขกับการวิ่งนะครับพี่เจอเลยครับพี่
สวัสดีครับ
ครับผม ตามในช่องแก้มเจมส์ runner ได้เลยนะครับ น้องผู้หญิงข้างหน้า น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของผู้หญิงนะครับ วิ่งสี่กลาง แข็งแรงมาก แต่ผู้ชายเหรอครับ ไปนู่นแล้ว พี่ขอบคุณครับ
ระวังลื่นนะครับ
ครับผม เฮ้ย checkpoint แรกครับ ถ้าจะไม่ผิด checkpoint 4 อันนะครับถึงจะรับเหรียญได้ พี่อำนวยครับ คนที่ผมทักไป ขาโคตรแรงเลย4ปลายครับ กิโลที่3 4.54 ไปครับ ไปเจอกันกิโลที่5ไปสู้ๆครับ จะเข้ากิโลที่4แล้วครับ สบายๆอยู่ ดีกว่างานที่แล้วครับออกตัวโคตรแรง เหนื่อยแม่งตลอด 10K เลย แต่นี่เขายังชั่วครับ ระวังรถนะครับ กิโลที่4ครับ เดี๋ยวไปกินน้ำเดี๋ยวไปกินน้ำที่ขวดนิ่มตอน5กิโลครับ รวมๆยังถือว่าดีอยู่ครับ วิ่งได้เรื่อยๆ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะจบ 10K วันนี้กี่นาทีนะครับ ตอนนี้ 10K วิ่งเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ 5K นะครับ ส่วนผมข้างหน้าครับ5โล ตรงนู้น5ตรงนี้3ลุยหน่อยครับตัวเล็กเอาหน่อย สู้หน่อย โอ้สุดยอดเลย เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ พาลูกๆออกมาวิ่ง โอ้จะ5โลแล้วครับ นิดเดียว ทนอีก5โลครับก็เข้าเส้นชัยละนิดเดียว มี50นาทีบ้างล่ะครับวันนี้4ปลายตลอด โอเคครับเดี๋ยวผมกินน้ำก่อน โรงเรียนเก่าพี่สาวผมครับ40 ปีแล้ว ที่เขาเป็นศิษย์เก่าที่นี่ครับ <laughs> เรียนเก่งกันนะเนี่ยพี่สาวผม เด็กสาธิตเกษตรเก่าครับ แล้วนี่ก็ หอประชุมจักรพันธ์เพ็ญศิรินะครับ ตอนนี้อยู่ใน วิ่งอยู่ข้างใน มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ตรงนี้จำไม่ผิดนะครับ ตรงนี้เป็น สระว่ายน้ำนะครับ ขอบคุณครับพี่ นี่เป็นสระว่ายน้ำนะครับ สมัยผมเป็นเด็กผมเคยมาเรียนว่ายน้ำที่นี่นะครับ40 ปีแล้วมั้งครับที่ไม่ได้มาที่นี่6 โลแล้วครับอีก4 โล ถือได้มาวิ่ง ชมมหาลัยเกษตรนะครับ <laughs> ไม่ได้เป็นศิษย์เก่า ไม่ได้เป็นไรเลยครับแต่ผูกพันกับที่นี่ ถ้าจะเป็นศิษย์เก่าก็คงเป็นศิษย์เก่าเรียนว่ายน้ำแล้วครับ <laughs> 7 โลกว่าๆแล้วครับ แป๊บเดียวอีก3 โลครับ ทีเดียวครับก็ถึงแล้ว บอกตัวเองว่าอีกนิดเดียวจะถึงแล้วแต่แม่งก็เหนื่อยอยู่ <laughs> แซงได้แซงได้เลยนะครับพี่ K แล้วครับ 8K แล้ว ไปได้เรื่อยๆครับ แต่ทนหัวใจดีดสูงเลยตอนนี้ ไปครับ เจอที่เส้นชัยเลย ยังไง ภาวนาไว้ว่าคงต่ำกว่า50นะครับ ถ้าไม่ต่ำก็ขอสัก50แล้วกัน โอเค ไปกันครับไป นิดเดียวจะถึงเส้นชัยแล้วครับ ควบเท่าไหร่ก็โคตรเหนื่อยเลย เฮ้ย อีกนิดเดียวครับจะ 10K แล้ว เขาบอกว่าเหลืออีกนิดเดียวก็ต้องใส่ให้หมดครับ จบที่กี่นาที ไปลุ้นกันข้างหน้าครับไป
มาค่ะในสามกิโลผ้าพรมสีเขียวของเรานะคะโอ้
10K ค่ะคะ 10K ค่ะ โอ้โห มาอีกหนึ่งท่านนะคะ ผู้หญิงคนที่สองของเรานะคะ 10 กิโลค่ะเข้าเส้นชัยคนที่สองด้วยเวลา 50 นาทีค่ะ
ขอบคุณครับ
10 กิโลก็ธงสีแดงนะคะ5 กิโลธงสีน้ำเงินนะคะ
โอ้โคตรเหนื่อยอะ จบที่ 50 นาที 33 วิครับ บอกเลยโคตรเหนื่อย แต่เป็นเหนื่อยที่สนุกครับ ไม่เหมือนรายการที่แล้วที่ ผมวิ่งออกตัวแรงนะครับเพซี
10 กิโลธงสีแดงนะคะธงสีแดง
2-3 ในกิโลแรก
5 กิโลธงสีน้ำเงินนะคะ มาค่ะมา
ภูมิใจในตัวเองครับ แม้จะไม่ได้ 49 ได้ 50 เนี่ย
ที่ขวาธงสี
ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ตรง10 กิโลธงสีแดงนะคะตรงกลางค่ะ
บอกเลย เป็นเหนื่อยที่สนุกนะครับ
โอ้โห ดูแล้วสู้ๆทุกคนเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะสำหรับ ระยะ 10 กิโล overall ชายและหญิงนะคะ แล้วก็ 5 กิโล overall ชายและหญิง
10K ผ่านมาจะ 60 นาทีแล้วนะครับ 5K ก็อยู่ที่ 52 นาที 4K อยู่ที่ 46 นาทีนะครับ ทยอยเข้ากันมาละ วันนี้ผลประกอบการของผมนะครับ อยู่ที่ 10K เนี่ย ภูมิใจตัวเองได้นะครับ
คะ โอ้โห
อยู่ที่ 50 นาที 33 วินาทีครับ
คุณพี่อำนวยนะคะ
ถือว่า
โอ้โห
โทษครับโทษครับ
เข้าเส้นชัย
เชือกหลุดนะครับ
ได้รางวัลไปอีกหนึ่งท่านนะคะเข้าอันดับ
ครับผม ระวังเหยียบครับระวังเหยียบ
3เลยนะคะ สู้ๆไหมคะ สู้ โอ้โห ทุกคนสู้กันสุดยอดเลยนะคะ
ตอนนี้เขาก็ เนี่ยครับมันจะมีซุ้มอาหารนะครับ
สำหรับ 5 กิโลก็พรมสีน้ำเงิน
เขาโปรโมทมาตั้งแต่
มาเลยนะคะ 5กิโล
เป็นเดือนนะครับ ว่ามีขาหมู
พรมสีน้ำเงิน
มีผัดไทยนะครับมีกระเพาะปลา
10 กิโลพรมสีแดง
มีอาหารสารพัดมีไข่เจียวก็มีนะครับผลไม้ก็มีแต่ผมคงยังไม่กินนะครับ
โอ้โห ใจ
คงจะ
เลย
กินกล้วยก่อนนะฮะ
สู้ไหมคะสู้โอ้โห
คิดไม่ออกครับ
เสียงตอบรับนี่
ยังคิดไม่ออกเลยครับว่าผมจะกินอะไรดีนะฮะ
10 กิโลเข้าพรมสีแดงนะคะ
คิดไม่ออกครับคิดไม่ออก
มาอีกหนึ่งท่านแล้วนะคะ 10 กิโลของเรานะคะในรุ่นอายุ
เมื่ อกี้สปอนเซอร์ไปขวดหนึ่งแล้ว
50 ปีหญิงเสื้อสีส้มนะคะ
ตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะครับว่าจะทานอะไร
ด้วยเวลา 59 นาทีนะคะ
เดี๋ยวผมคง
เป็นคนที่ 3 นะคะ
รอให้ เพื่อนนักวิ่งที่เขาเอาอาหารก่อนนะครับ ให้เขาเอาไปให้เยอะก่อนนะครับ
F30 หญิงนะคะ
เดี๋ยวผมคงหากล้วยกินสักใบหนึ่งอะครับ เพราะว่าตอนนี้มันคงยังไม่ใช่เวลาที่ผมจะกินข้าวนะครับ ยังไม่ได้ยืดเหยียดยังไม่ได้ stretching นะครับ เดี๋ยวกล้วยสักใบหนึ่งก่อน ชั่วโมงนี้ต้องโดบด้วยกล้วยฮะ
โอ้โห 10 กิโลยังสู้ไหมคะ
กล้วยอันเดียวอยู่ครับ
โอ้โห ดูนี่บอกผมสู้สุดฤทธิ์เลย
เพราะวันนี้ ถ้าบวกอันนี้ไปด้วยเท่ากับ 3 ใบแล้วนะครับวันนี้
10 กิโลเข้าพรมสีแดงนะคะ
นะฮะ
5 กิโลพรมสีน้ำเงินค่ะโอ้โหยินดีต้อนรับทีมลูกโป่งรันเนอร์ทุกท่านนะคะ
อันนี้ก็ของแจกนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ของแจกนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดีนะฮะ
ที่พานักวิ่งของเราเข้าเส้นชัยมาพร้อมกันเลยนะคะ
<laughs> ดูก่อนนะครับมีอะไรมั่ง
ทีม ลูกโป่งรันเนอร์นะคะ pacer ของเรานะคะทีมน่ารักน่ารักทุกคนนะคะ
อ๋อโอเค
มาร่วมกิจกรรมวิ่งในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
ไอเราก็นึกว่าเจล Energy Gel นะครับไม่ใช่ฮะ ครีมกันแดด
5 กิโลพรมสีน้ำเงินค่ะมาค่ะมาค่ะ5กิโล
<laughs> โอเคครับเดี๋ยว โอเคครับ
10 กิโลก็พรมสีแดงลูกมา10
ก็
กิโลพรมสีแดง
นี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับหลังเข้าเส้นมาแล้ว
ค่ะ
นักวิ่งหลายๆคนเขาก็ทยอยกันเข้ามานะครับ ทั้ง3ระยะนะครับทยอยกันมาแล้วผมก็ อยู่ซึมซับบรรยากาศของการแข่งวิ่งนะครับ
พรมสีแดงนะคะ5กิโลพรมสี
ก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับวันนี้
โอ้โห
นะฮะ
สู้ไหมคะ สู้และสู้จริงๆด้วย
นะครับนักวิ่งเขาก็ทยอยกันมาครับก็ใกล้หมดแล้ว
ค่ะสำหรับนักวิ่งที่ได้5อันดับแล้ว
คิดว่าน่า จะทยอยใกล้หมดนะครับ แล้วนี่ก็
ตอนนี้ก็ให้รายงานตัวด้วยนะคะที่จุด
คือบรรยากาศงานวิ่ง
รายงานตัวของเรานะคะ
Run for Fisheries นะครับ 2023 นะครับ ซึ่งจัดที่มหาลัยเกษตร
สีน้ำเงินค่ะ5กิโล
วิทยาเขตบางเขนนะครับซึ่ง
สีแดง
งานต่อไปนะครับของที่นี่เท่าที่ผมดูนะครับจะเป็น Run for Ocean มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมลองไปหาในเพจก่อนนะครับแข่งวันที่ 14 มกราคม 2024 นะครับก็ เป็นงานที่จัดที่นี่อีกนะครับกรมประมงจัดอีกแม่ม.เกษตรนี่ขยันจัดวิ่งจริงๆนะครับ แม่ ครับ ก็คงต้องจบ race นี้กันก่อนนะครับ ก่อนจะจบผมคงต้องยืดเหยียด stretching กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเอากระเป๋าแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับ ภูมิใจในตัวเองครับ วันนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับว่าผมจะแข่งใน race ไหนต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ สุดยอดเลยวิ่ง3โลเนี่ย เป็น sweeper เหรอครับ
วิ่ง 3 โล
โอ้ มาตีมือกับลุงหน่อยตีมือกับลุงหน่อย give five หน่อยเอ้ยสุดยอดเก่งมากลูก
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับงานวิ่ง Run for Fisheries 2023 ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เป็น race ที่ผมสัมผัสได้ถึงความรู้สึกสนุกของเพื่อนๆนักวิ่งใน race ได้ ทั้งเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่คอยดูแลนักวิ่งให้ปลอดภัยตลอดเส้นทางที่ทำการแข่งขันได้เป็นอย่างดี ผมได้มีโอกาสพบกับนักวิ่งหลายท่าน ทั้งนักวิ่งมากประสบการณ์อย่างพี่อำนวย นักวิ่งสายสุขภาพ ที่พากันมาวิ่งทั้งครอบครัว และนักวิ่งขาแรงที่ผมพยายามวิ่งตามเธอไปนั้นก็คือ คุณมิ้นจากทีมโค้ชเป้า คุณมิ้นทำให้ผมได้รู้ว่าการวิ่งเพจ4ต้นนั้น ผมสามารถทำได้ และผมจะทำได้ดีขึ้นใน race ต่อไปครับ นั่นคือสิ่งที่ผมได้จาก race นี้ ผมแก้มเจมส์ runner ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ